สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตก วันนี้นะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับเด็กน้ายูตกปลานะครับพามาตกปลาช่อนบ่อครั้งแรกในชีวิตนะครับมาดูกิจกรรมวันนี้ว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับเป็นครั้งแรกของพวกเขาเลยนะฮะเขาจะหาปลาช่อนนะครับบ่อจากปลาเบญจพรรณได้หรือไม่นะโดยมีผมนะฮะน้ายูนะฮะนี่จะสอนทักษะตัวต่อตัวที่สำคัญนะฮะเอาอาหารนะฮะนะวัตถุดิบนะจากการหาปลาเนี่ยนะครับมาปรุงแต่งคัดสรรกันนะฮะมี
นี่ไงไม่ง่ายเหรอ ยูยกแบบนี้เว้ย
พริกป่นอ่ะพริกป่นอ่ะ
สองทีมแข่งกันนะครับว่าเออใครนั้นนะครับจะเป็นผู้นะครับปรุงอาหารจากปลาช่อนได้อร่อยที่สุดนะครับและ
อร่อยไหม อันนี้แหละ
คนที่ได้ ชัยชนะนั้นนะก็จะได้รางวัลนะฮะเป็นสาย
แตงเนี่ยเป็นแตง
พี อี นะจากน้ายู
เย้ ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมดูเรื่องไอ้นี่ก่อนนะฮะรูปร่าง ผมว่าสกปรก ผมว่าสกปรกนะครับ ไหนดูนะไอ้กูดูเล็บมึงด้วยแต่ก็โอ้โหโอ้โหกูไม่กล้า สวัสดีฮะวันนี้พบกับผมนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกเอาเด็กๆสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยแล้ว อ่าวันนี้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 เป็นการเขาเรียกนอกสถานที่ครั้งแรก อี พี สองของเด็กน้ายูตกปลานะครับเป็นการตกปลาช่อนใครเคยมาตกปลาบ่อปลาเบญจพรรณบ้างยกมือขึ้น ไม่มี วันนี้ครั้งแรกนะครับส่วนใหญ่ตกแถวไหน street fishing ก็แถวต้นโพแถวบ้านเราเอ่อตามคลองเล็กๆเนาะวันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเบญจพรรณซึ่งเอาจริงๆแล้วไม่ไม่ง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับเพราะบ่อปลาเบญจพรรณเขาไม่ได้นะครับ เลี้ยงปลาช่อน ปลาเบญจพรรณเขาไม่ได้เลี้ยงปลาช่อนปลาช่อนมันเข้ามาเองนะครับคราวนี้เรารู้ได้ไงว่ามีปลาช่อนนะครับเพราะเขาลากแล้วมันเจอคราวนี้อ้าวแล้วน้ายูเขาลากแล้วมันเจอไปแล้วแล้วมันจะเหลือไหม เชื่อผมเหอะว่าปลาช่อนน่ะ มันไม่มีหมดหรอกถ้าที่ไหนมันมีเชื้อมันก็มีคราวนี้อยู่ที่หาแล้ววันนี้นะครับปลาบ่อไม่หมูเด็กตกปลาได้อยู่วันนี้จะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่นะครับมาติดตามชมกันเดี๋ยวผมจะตกให้ดูก่อนนะครับวันนี้หัวจิกปลายางสบายๆเลยโอเคติดตามครับผมสำหรับนะครับการตกปลาช่อนเบื้องต้นเนี่ยหัวจิกปลายาง หรือหัวจิกหนอนยางนะครับเป็นอะไรที่ คลาสสิก นะครับคือมันจะสนุกกว่ากระดีหน่อยนะคือกระดีเนี่ย เขาใส่ไปนะครับคือคือเรียกกระดีเนี่ยเวลาปลากัดเนี่ยมันวัดติดเลย แต่ปลายางเนี่ย มันมีช่วงส่งหน่อยเหมือน Texas rig อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า action เป็นยังไงนะครับและน้องๆยังไม่เคยเดี๋ยวน้ายูตกให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเทคนิคที่น้ายูสอนไปวันนี้น้ายูจะสอนครั้งเดียวในคลิปเพราะฉะนั้นใครตั้งใจจะได้ไป นะครับ มาดูกันว่าวันนี้มีน้องซีน้องคิวน้องบูมแล้วก็น้องน็อตคนนี้ จะทำสำเร็จหรือไม่นะครับมามาดูกันก่อนนะครับว่าต้องทำอย่างไร นี่นะครับก็เป็นหัวจิกนะครับนี่นะครับคลาสสิกเลย นะครับ ห้ากรัมแล้วก็ปลายางมาดูกันว่า action เนี่ยที่จะต้องใช้เนี่ยบางคนมีบ่อปลาเบญจพรรณอยู่ที่บ้านไม่รู้จะตกออกยังไงนะครับอ่ะมาตีไปนะครับตีไป อ่าตีไปโหใครมาปรับรอกพี่เนี่ยอืมไอคิวแน่เลยตีไปเสร็จปุ๊บนะครับ เนี่ยฮะผมยังไม่กอเลยเห็นไหมอ่าทุกคนมาดู พี่ยังไม่กอนะพี่ปล่อยให้ตกก่อนอ่ามาดูซีมาดู ไม่ดูตอนนี้นะครับจะไม่รู้เลยว่า มันจะกัดยังไงตอนนี้กอไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยนะกอช้าๆเพราะอันนี้เป็นรอบเจ็ดนะสังเกตมือพี่กอ อ่าน้องลองดูนะครับคือกอหยุดก็ได้นะครับ action เนี่ยวันนี้ใครเขาเรียกว่าอะไรนะไม่สนใจเรียนนะผมบอกเลยไม่ได้ตัวอ่ะเหยียบไปหน่อยลูก อ่าระวังนะเดี๋ยวพี่ตีตรงนี้นะครับไปยืนอยู่ตรงนี้นะอ่ามา action นะครับมีดังนี้นะครับกอเฉยๆก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับเคาะ เห็นไหมปลาวิ่งออกออกฮะเคาะนะครับนะยกอย่างนี้นะหนึ่งสอง แล้วจบ แค่นี้รออีกรอสายตกอีกเคาะ ทำอย่างเงี้ยวน loop ไปเรื่อยๆหรือบางคนไม่ถนัดอะไรเลยกอช้าๆแบบฝืนหัวใจตัวเองแบบนี้ ช้าสุดๆไปเลยนะ ช้าสุดๆไปเลยนะทำวน loop แบบนี้เดี๋ยวได้ตัวนะครับอ่ะมาดูกันก่อนว่าวันนี้นะครับ น้องๆคนไหนจะ ปลากัดเป็นครั้งแรกแล้วดูดิมันจะวัด set hook ยังไงเดี๋ยวมาดูนะยูก่อนโอเค ตกปลาช่อนของเด็กตกปลานะยูแมตช์แรก อี พี สอง สาม สอง หนึ่งไป ต้องบอกก่อนนะครับไม่ไม่หมูเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นบ่อปลาเบญจพรรณที่ มันไม่ได้มีตัวเยอะนะครับเพราะว่าผมมาตกผมรู้อยู่ นะครับแล้วก็เคี่ยวมากนะครับถ้าใครได้วันนี้ผมต้องบอกเลยว่าฝีมือดีนะครับคือถือว่าถือว่าเรียนรู้เร็วเลยต้องพูดคำนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับผมมาลุ้นกันว่าใครจะได้คิว คิวเกมซี น็อต แล้วก็บูมไอ้บูมสายขาดอยู่นู่นนะเดี๋ยวให้มันช่วยเหลือตัวเองโอเค เอาเร็วหน่อย ไอ้คิว วันนี้มึงไม่ได้ปลาหรอก action แบบเนี้ยเร็วไป ช้าเลยคิว แต่ผมก็พอรู้นะครับว่าเมื่อกี้ทำไมน้องอ่ะเขาไม่โดนทั้งที่เขาก็ยกเหมือนผมนะคิวยกแบบนี้เว้ย เหมือนแบบ มันไม่มีแบบมันไปเลยอ่ะบางทีปลามันมาดูมันตกใจนี่แค่นี้ดูนะครับดูดูตากล้องดูนะ แล้วก็เคาะปลาช่อนนะ หรือจะยกถ้ายกถ้าจะยกยาวเนี่ยแต่ว่าต้องต้องต้องช้านะอย่าให้มันกระแทกมากเนี่ยลูดยาวขึ้นมาได้เลย แล้วปล่อย หรือ จะลากก็ได้ลากเฉยๆก็ได้ลากเงี้ย ลากให้มันขูดติดหน้าดินมาเลยก็ได้นะ อันเนี้ยในกรณีที่ปลาอยู่หน้าดินนะ แต่วันเนี้ย ยังไม่เจอปลาอยู่หน้าดินเลยนะครับที่กัดตัวแรกเลยก็ตรงกลาง
เอาเป็นไงบ้างวันนี้
ไม่ได้ปลาเลยครับ
ไม่ได้ตัวเลยเพราะอะไรวะทำไมถึงไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลาเลยครับ
พออะไรพออะไร
ตกยาก
ยากครับ
ยากตกยากวันนี้ตกยากมาก
แล้วและใครบอกว่าบ่อตกง่าย
เออใครบอก ใครบอกวะ
ไม่มันจะมีคอมเมนต์แบบน้องๆเขาไม่เคยตกกันเขาบอกว่าตกบ่อง่ายเป็นไงความรู้สึกตกบ่อง่ายไหม
ไม่
ไม่
ยากชิบหาย
ไม่ง่าย
ผมยังได้ตัวเดียวแต่ผมบอกเลยนะว่าไอ้ที่ผมได้ก็จังหวะ จังหวะว่า
การกิน
จังหวะด้วยแล้วก็ ผมไม่รู้ดิถ้าผมกออีกผมก็ว่าผมก็ได้
อืม
มันเหมือนมันรู้ระดับมากกว่าอันเนี้ยผมบอกให้เขาคือจังหวะปลาช่อนผมให้กอช้า แต่วันเนี้ยนะครับด้วยสถานการณ์นะเกมก็เห็นงงไหมว่าทำไมไอ้ตัวป่วยๆเสือกอยู่กลางน้ำแล้วกิน action ไว แต่ละวันแม่งไม่เหมือนกันเลยอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ก็เท่ากับตอนเช้านะครับน้องน็อตเนี่ยเขามาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งแล้วผมก็เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวเรานะครับกลับไปที่บ้านไปทำอาหารกินกันนะครับกินกันสี่คนห้าคนเลยนะอ่ะแล้วเดี๋ยวกลับไปดูบรรยากาศการทำอาหารกันวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะให้น้องๆเนี่ย
คิด
ทำกันเองคิดเมนูทำกันเองเลยโอเคไหมและเดี๋ยวผมจะเป็นคนชิมนิดเดียวนะว่า ทีมไหนจะอร่อยกว่ากันเพราะวันนี้มีปลาช่อนสองตัวเท่ากับมีสี่คน ไอ อ่ะทีมทำอาหารวันนี้นะครับสองทีม มาดูกันว่าน้องซีกับน้องน็อตหรือน้องบูมกับน้อง อ่ะชื่ออะไรคิว ลืมชื่อน้องคิวนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะตัดสินว่าใครจะทำอาหารได้อร่อยกันจากเมนูปลาช่อนไปเจอกันที่บ้านเลยครับผมไป วันนี้ถึงบ้านแล้วพี่ทรายวันนี้ได้วัตถุดิบมานะครับก็เมื่อกี้ผมได้ตัวหนึ่งน้องๆแห้วแต่ตอนเช้าเราได้ตัวหนึ่งนี่ข้างหน้าบ้านเรานี่เองวันนี้ผมเลยมีกิจกรรมวันนี้พี่ทรายกับผมเนี่ยเหนื่อยกับเด็กๆเหลือเกินนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะให้น้องๆทำอาหารให้เรากิน
เมนูอะไรเนี่ย
ไม่รู้แต่มาจากปลาช่อนสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เท่านั้น ผมจะแบ่งทีมนะครับจากที่แบ่งมาแล้วที่บ่อนะครับจะมีเอ่อน้อง น้องอ้วน น้องคิวน้องคิวกับ
คิว
พี่บูมอันนี้เขาพี่น้องเขาจะอยู่ด้วยกันอันนี้ทีมหนึ่งนะครับทีมที่หนึ่งอ่ะทีมที่สองเป็นพี่น็อตกับน้องซีนะครับจะแบ่งแล้วเรามาตามดูกันว่าวันนี้นะครับทีม A หรือทีม B จะทำอาหารอร่อยกว่ากัน จาก ให้คะแนนจากพี่ทรายกับผมแล้วถ้าใครทีมไหนอร่อย
ครับพี่
วันนี้แจกสาย พี อี
โอ้โห
โอ้
เมื่อวานหมดไปกี่บาทเนี่ย
เมื่อวานผมไปห้าร้อยวันนี้น่าจะมีอีกสองสามร้อยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่เกมจะเป็นตากล้องให้แยกย้ายกันไปหุงข้าวแล้วไปทำอาหารมาให้พี่กิน เอาเดี๋ยวสามัคคีกันหน่อยสามัคคีรวมมือกันหน่อยเร็ว
อารมณ์
ทีม A เอารู้มือสามสองหนึ่งเอา
เอ๊
เย้เอาไปไปเอาพี่น้องไปสู้ๆ
หมดแล้ว
กันบ้าง
อ้าว
ผมเนี่ยมันจะอ่อน
ปลาทอด เดี๋ยวพี่ถ่าย เร็วข้างหน้าไปไปไป ทำอะไรตอนนี้ทำอะไรตก ทีมปลาย่างนะครับกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย น้ำจิ้ม อร่อยไหม ไม่มีอะไร ยังไม่
เราเราเอาของพวกนี้ไปตกแต่งครับ
ชิมได้เลยครับ
เย้ อันนี้จะผมแค่ชิมนะแต่ต้องตัดสินก่อนอ่ะเดี๋ยวผมดูเรื่องไอ้นี่ก่อนนะฮะรูปร่าง ผมว่าสกปรกนะครับ <laughs> ล้างมือไหมเนี่ย
ล้าง
ไหนดูมือไปถ่ายมือมาเนี่ย
ล้าง
ไหนเล็บดูเล็บ โอ้โหเล็บอย่างดำเลยไหนดู
โหพี่น็อตทำคนเดียว
ไหนดูนะไอ้กูดูเล็บมึงด้วยแต่ก็โอ้โหโอ้โหกูไม่กล้ากินเลยว่ะไอ้ เอ้าอันนี้แตงคืออะไรแตงอะพี่ชายมึงเอาอ่ะเลย กูไม่เห็นอยากกินเลยวะ
เอ้ยน่ากินอยู่
อ่าเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าอ่า
เดี๋ยวก็นะ
อ่าถ่ายถ่ายพี่ชายถ่ายพี่ชาย
อ่ะชิ้นชิ้นนี้สวยสุด
อ่า
อ๋อ
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มคุ้นๆนะเนี่ย
คุณต้องกินให้หมดนะ คุณต้องกินดอกกล้วยไม้ด้วย
น้ำจิ้มคุ้นๆ เออดอก
ไอ้เกมแล้วน้องเขาเอามามึงต้องกินนะเนี่ย
ไม่กินนะ มียางนะ
เป็นไง
อืม
เป็นไง
ใช่
น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มหมูกระทะเมื่อวาน
อร่อยไหมเพราะหมูกระทะมันอร่อยอยู่แล้วล่ะอ่าแล้วปลาเป็นยังไงอันนี้ต้องคุยตรงๆความกรอบเป็นไงขมไป
ก็กรอบกรอบ
ขมไปไหม
กรอบ ชิ้นที่ทรายถืออะไม่ไม่ไม่มันไม่ไหม้ไงมันเลยไม่ขม
อ่ะ
โคตรกรอบอ่ะ
กูมันมันกรอบหรือมันเกรียมวะ มันกรอบเป็นกระเบื้องอ่ะเดี๋ยวผมลองนะครับเดี๋ยวผมจะกินนิดเดียวนะเดี๋ยวให้น้องๆกินกันต่อ อืม
อืมเกมชิม
ตกกดแดก
อ่ะของผมเลยนะ ผมว่า ผมผมว่ามัน มันจะเป็นปลาดุกฟูอยู่แล้ว
อืม
แต่ผมว่า ไม่รู้ดิ อันนี้ สิบคะแนนคุณให้กี่คะแนนคุณตา สิบคะแนนนะ
ถ้าสำหรับเด็กอายุขนาดนี้นะ
กรอบเลย
อ่า
ให้เจ็ด
ความสวยงามของจานด้วยนะเจ็ดเต็มสิบ
อืมเจ็ดเจ็ดสิบ
เจมส์กี่คะแนน
เจ็ด
เจ็ดเต็มสิบ
ค่ะ
ของผมให้ ผมว่ามันอย่าว่าผมนะผมว่ามันขมไป ผมให้ห้ารวมแล้วสิบเก้าคะแนนครับทีมนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอดูทีมถัดไปว่าจะได้กี่คะแนน
เก่งมากลูกเก่งมาก
เก่งมากครับเก่งมากโอเค
กดเลยไหมกดเลยไหมนายอยู่
ยัง
เห็นแล้วว่าตั้งใจทำ
มันมันมันขมไปหน่อย
อืมอืม
ผมไปกินโดนตัวไหม้ด้วยมั้ง อ้าวทีมนี้ทำเสร็จแล้วไปเอาข้าวมากินกันเลยจ้ะอ่ะพี่ไม่กินหรอก
อืม
ขมไม่หน่อยว่ะเนาะนิดเดียวถ้าไม่ขมน่าอร่อยเลย
บอกให้ยกขึ้นตั้งแต่ตอนเนื้อมันยังไม่ไหม้แล้ว
อืมแต่อร่อยอยู่อร่อยอยู่ถือว่าใช้ได้นะครับ
เรียกมาเข้าเซเว่นมา
พอใจกับคะแนนไหม
เข้าใจฮะ
พอใจนะอ่ะเดี๋ยวไปดูคะแนนรวมจริง
เฮ้ย ที่เรื่องมันอาจจะไม่สุกก็ได้
กะเพราเดี๋ยวก่อน
ๆเออใช่เดี๋ยวต้องอันนี้เดี๋ยวพี่คอมเมนต์ตามรสชาติแล้วก็ความสวยงามจริงๆ
อ่ะอายุ
ไข่
อ่ามาแล้ว โอเคโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทราย ทรายเอาเอาความจริงนะตอนนี้เห็นดูตรงนี้ดูน่ากินกว่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบมาอะไรเลยนั่นเนี่ยอ่ะ
สุดยอด
น็อตว่าไงดูน่ากินกว่า
โห
มันดูน่ากินนะแต่เดี๋ยวขอกินนิดนึงอันนี้น่าจะเป็นปลาผมนะเนี่ย แล้วผักพวกคุณล้างยังเนี่ย
ล้างแล้วล้าง
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
ไม่ คุณไม่คุณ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 โชว์เลยคุณโชว์คุณโชว์ไหนผมขอดูหน่อยผมขอไม่ไม่ไม่ผมขอดูหน่อย
คุณต้องล้างเล็บก่อนนะครับ
ล้าง
นี่คือความสะอาดของกะหล่ำปีนะครับคุณล้างแล้วใช่ไหม ทำไมคุณล้างกะหล่ำปีได้ไหมผมถามจริงเหรอตอนคุณล้างกะหล่ำปีทำไมคุณไม่ล้างมือ
เอาล้างแล้ว มึงโคตรน่ารักเลย
อ่ะ ใจก่อนเลย
อืม
กรรมกร
หน้าตาหน้าตาก่อนหน้าตาเป็นยังไงนี่ดีกับความความ
อันนั้น เออกระกระดูกเลยดูเป็นเออพิถีพิถันดูดูเป็นแบบอาหารไทยๆแบบน่า
พิถีพิถัน
มันบาน
กิน
เออเนี่ยน่ากินนะ
เออน่ากิน
มันดูจัดจานดู
อันนี้น้ำจิ้มนี่คืออาศัยอะไรบ้างคะ
ไอ้
พริก
น้ำปลามะนาว
มะนาวไปไหน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มะนาวดิอะไรวะ น้ำตาลผงชูรสแล้วก็น้ำปลาครับ
อ๋อโอเคไม่มีมะนาวเนาะ
อ่ะ
ไม่มี
อ่ะกินกิน
อ๋อน้ำจิ้มน่าจะออกเค็มๆหวาน
กิน
ใช่ครับ
เด็กกูจะเป็นลมแล้ววันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยมันรอกินข้าวกันอยู่ นี่ เกมต่อเลยอ่ะว่ามาเป็นไงบ้างครับ
อืม
ตือนี่คือ
ต้องให้คะแนนเยอะอันนี้เยอะกว่าแน่เลย
ก็โอเค
เฮ้ยเหมือนเขาจะรู้ตัวครับผม
อืม
คุณใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวคุณจะ
ว่าแล้วทีมนี้ต้องชนะ
อัน คุณใจเย็นก่อนครับยังไม่มีคะแนนอ่ะคนแรกเลยเกมสิบคะแนนให้กี่คะแนนครับผม
เจ็ดเหมือนเดิม
อืม
เข้ากัน
อร่อยถือว่าอร่อย
อ่ะ
แปด
อืมความสวยงาม
ใช่
ผมยังไม่ได้กินอ่ะคุณคิวคุณถือให้ผมแป๊บหนึ่ง
นี่คือต้องให้ฝั่งนี้เยอะกว่าแน่นอน ผมดูจากทรงแล้วกินผักด้วยนะครับ
กินผัก
ไม่แดกอ่ะ ดูเล็บดำเกินครับ อืม อร่อย
เค็มๆหวานๆน้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มก็อร่อย จัดจานก็สวย
เฮ้ยถือว่าเก่งอ่ะเนี่ยทำน้ำจิ้มได้ขนาด
อืมเนี่ยอ่ะ ดูเท่าไหร่
สิบ
อืมสิบขวบเนี่ยเท่าไหร่
สิบสี่สิบห้า
อืม อร่อยมาก
อืมน้ำจิ้มโอเคนะ
แต่ไม่ใช่ทีมนั้นไม่อร่อยนะผมว่าทีมนั้นอะ
อืม
คอมเมนต์ตรงอะไรรู้เปล่า มันมันมันเกรียมถ้ามันไม่เกรียมมันอร่อยมันสูสีเลยนะ
ผมบอกให้พี่น็อตยกคือเขาไม่ยก
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่เป็นไรแต่น้ำจิ้มเนี่ยนะครับ ตรงนั้นก็น้ำจิ้มไม่เข้าเพราะเป็นน้ำจิ้มหมูย่าง
อืม
แต่อันเนี้ยก็ทำน้ำจิ้มเองแต่ตอนแรกเขาบอกไม่มีมะนาวเนี่ยเขายังอุตส่าห์แบบทำมาได้อร่อยนะเนี่ยผมยัง
พริกแพง
เออพริกแพงใช่
เก่ง
อ่ะผมให้เก้าคะแนนครับก็ชนะไปเนาะไม่ต้องคะแนนรวม โอเค อย่าเสียใจอย่าเสียใจโอเคนอนไม่เสียใจนะไม่เสียใจหนูดูหน้าตาฉามากเลยเรา
ไปการแข่งขัน แล้วเหนื่อยแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยว มอบรางวัลแหมวันนี้ผมเนี่ยมีรางวัลมาให้น้องๆเพราะว่าเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกันทั้งวันนะครับเป็นสาย พี อี กับ แว่นตาสวยๆอ่า
อื้อหือ เนื้อไม่มี
ทำไมเด็กบ้านนี้กินผักเก่งอย่างวะ
อุ๊ย
พี่เด็กได้ไหม
มึงกินดิ กินทีเดียวซัก
นี่นะครับมีสาย พี อี ดูนี่นะครับตัวนี้ มูลค่านะครับหนึ่งร้อย
สามสิบเก้าบาท
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นสลิมนะครับนะห้าสิบปอนด์นะครับถักเก้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะครับเนโด แว่นตานะครับมูลค่าฟังนะฮะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมไม่ได้แจกให้คุณแบบของก้องแก๊งนะครับตัวนี้ขายอยู่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเอาไว้ใส่ตกปลากันเอาไว้กันดวงตา
ของรางวัลผู้แพ้หน่อย
นะ อ้าวน้องบูมใส่ให้พี่ดูหน่อยเร็วแล้วไปแบ่งกันนะพี่น้องแบ่งกันอ้าวสาย พี อี ครับนี่ นี่ ขอบคุณครับอ้าวอ้วนอ่ะ อ่าแก้วดิ
แก้ว
แจ๋ว
อ่าแก้วดิ
แก้ว แก้ว
รางวัลผู้แพ้หน่อย
โอเค นะครับ มันเป็นอะไรวะเกม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
ก็โอเคนะครับ ฝากติดตามขออภัยในยูมือโปรหัดตกด้วยนะครับ
อ่า
อ่าใครเป็นเอฟ
อ่า
ซี ใครก็สามารถทักมาได้นะครับ
เดี๋ยวเจอน้องเกมได้ด้วยนะน้องเกมก็เดี๋ยวจะมาแจมเรื่อยๆแล้วก็นะครับนี่พี่ทรายนะครับน้องซีนะครับน้องคิวนะครับแล้วก็น้องบูมโอเคนะครับใครนี่ชอบใครติดตามใครนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะอยากให้
นะครับ
น้องคิวน้องซีน้องบูมน้องน้องเนี่ยทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับอยากจะให้ไปตกปลาอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวนายยูจะพาไปโอเคนะฮะนายยูเข้าใจคนหัดตกดีที่สุดเพราะนี่คือนายยูขออภัยมือโปรหัดตกสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนสวัสดีครับแจ๋วเลย
แก้ว